เมื่อการแต่งงานของหนุ่มรักอิสระเปรียบเสมือนการถูกจองจำในคุกชีวิต เขาจึงอยากทำเรื่องบ้าๆร่วมกับเพื่อนสนิทสักครั้งก่อนแต่งงาน โดยการจัดทริปเดินทางไปทำกิจกรรมผาดโผนเสี่ยงตายต่างๆ แต่ในทริปนี้มันก็ได้เกิดเรื่องราวมากมาย จนทำให้ทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไป สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ดูวนไป Channel วันนี้แอดจะมาสปอยหนังเรื่อง ลุยสุดมันแดนฝันสเปน ก่อนรับชม แอดขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กาบีทายาทธุรกิจรับเหมาก่อสร้าง ได้มาร่วมงานวันเกิดแม่ของแฟนสาว ที่ชื่อว่านาตาชา ซึ่งกาบีก็ได้เตรียมแหวนเพชรมาเป็นของขวัญให้แม่ของเธอ แต่นาตาชาดันเข้าใจผิด คิดว่ากาบีเอาแหวนมาขอเธอแต่งงาน เธอเลยร้องดีใจขึ้นมา จนคนทั้งงานเข้าใจผิดไปด้วย ทางด้านกาบีก็ไม่อยากทำให้แฟนสาวหน้าแตก เขาเลยเออออไปตามนั้น ซึ่งความจริงแล้วกาบียังไม่พร้อมและไม่อยากแต่งงานในเร็วๆนี้ เขาจึงได้หาโอกาสบอกความจริงกับนาตาชา ว่าเขาไม่ได้จะขอแต่ง ส่วนแหวนเพชรที่เห็นก็เป็นแค่ของขวัญวันเกิด แต่ถึงแม้นาตาชาจะรู้ความจริง เธอก็ไม่อยากอับอายขายขี้หน้า ที่จะต้องไปบอกเรื่องนี้กับทุกคน เธอเลยร้องไห้แล้วก็ดึง Drama ว่ากาบีไม่รัก และไม่อยากแต่งงานด้วย ทางด้านกาบีก็ทนเห็นแฟนสาวเศร้าเสียใจไม่ได้ เขาจึงต้องแต่งงานกับเธอจริงๆ กาบีมีเพื่อนสนิทสองคน คนหนึ่งชื่อว่าอาจุน อีกคนชื่อว่าอิมราน เวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ก็มักถูกเรียกว่าสามทหารเสือ เนื่องจากพวกเขาทั้งเกรียนทั้งซ่า เวลาที่ได้อยู่ด้วยกันจึงเป็นช่วงเวลาที่พวกเขามีความสุข และรู้สึกเป็นอิสระมากๆ แต่พวกเขาก็รู้ดีว่าจะไม่สามารถใช้ชีวิตสุดบ้าแบบนี้ได้อีก เพราะสักวันหนึ่งก็จะต้องแต่งงาน จะต้องรับผิดชอบครอบครัวโดยเหตุนี้พวกเขาทั้งสามจึงสัญญากันไว้ว่าถ้ามีใครจะแต่งงาน พวกเขาจะจัดทริปเที่ยวสละโสด โดยการเดินทางไปต่างประเทศแล้วก็ทำเรื่องสุดบ้าด้วยกัน ซึ่งก็คือการทำกิจกรรมผาดโผนเสี่ยงตาย โดยแต่ละคนจะเลือกกิจกรรมหนึ่งอย่าง และจะไม่บอกให้เพื่อนรู้ว่ามันคืออะไร หลังจากที่กาบีตัดสินใจจะแต่งงาน เขาก็รีบบอกให้เพื่อนๆรู้ เพื่อที่จะได้กลับมารวมตัวกันทำตามสัญญา ซึ่งอิมรานที่เป็นนักเขียนคำโฆษณา ก็มาหากาบีได้โดยไม่ติดปัญหาอะไร แถมเขายังอยากให้ทริปนี้เกิดขึ้นเร็วๆ เพราะเมื่อไม่นานมานี้ หลังจากที่พ่อของเขาเสีย เขาก็ได้มารู้ความจริงว่า คนที่เขาเรียกว่าพ่อมาตลอดชีวิต เป็นพ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อแท้ๆ ซึ่งอิมรานก็ช็อกกับเรื่องนี้มากๆ คำถามต่างๆผุดขึ้นมาในหัวมากมาย พ่อแท้ๆคือใคร พ่อรักเขาบ้างไหม ทำไมพ่อไม่เคยติดต่อมาเลย ดังนั้นเพื่อหาคำตอบนี้ อิมรานจึงได้สืบหาข้อมูล จนในที่สุดเขาก็ได้รู้ว่า ตอนนี้พ่ออาศัยอยู่ที่สเปน แต่ทางด้านแม่ก็ได้มาเตือนไม่ให้ลูกไป เพราะเธอกลัวลูกเสียใจเมื่อได้เจอพ่อ แต่อิมรานก็ยืนยันที่จะไป เพราะเขามีความหวังเล็กๆว่าพ่ออาจมีเหตุผลจำเป็นอะไรบางอย่างที่ทำให้ไม่สามารถติดต่อมาหาเขาได้ ซึ่งอิมรานก็จะใช้ทริปสละโสดนี้เป็นข้ออ้างในการเดินทางไปสเปน เพื่อที่จะได้ตามหาพ่อ แต่สุดท้ายแล้วก็ดูเหมือนว่าทริปนี้จะล่ม เนื่องจากอาจุนบอกว่าเขางานยุ่งมากๆ แต่ทางด้านกาบีก็รู้ดีว่าคนอย่างอาจุนต่อให้จะงานยุ่งแค่ไหน เขาก็พร้อมที่จะไปเที่ยวกับเพื่อนได้ ซึ่งเหตุผลจริงๆที่อาจุนไม่อยากไปทริปนี้ เนื่องจากเขามีเรื่องผิดใจกับอิมรานโดยอาจุนเป็นคนที่บ้างาน จริงจังกับการหาเงินแบบสุดๆ เนื่องจากเขามีเป้าหมายในชีวิตที่จะสร้างเนื้อสร้างตัว ให้ชีวิตมีความมั่นคง ความสุขสบาย และพร้อมที่จะมีครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ซึ่งในอดีตอาจุนก็มีแฟนสาวที่เขารักมากๆ แต่เนื่องจากเขาทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ ความรักของเขาจึงจบลงด้วยการถูกทิ้ง ซึ่งอาจุนก็เสียใจมากๆ ที่แฟนสาวมองไม่เห็นความรักที่เขามีให้ มองไม่เห็นความพยายามที่จะสร้างครอบครัวด้วยกันแต่ที่อาจุนเสียใจมากไปกว่านั้นคือ เพื่อนสนิทอย่างอิมรานดันเข้ามาเป็นคนดามใจแฟนสาวของเขา ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานทั้งสองก็เลิกรากัน แต่มันก็ทำให้อาจุนเสียใจมากๆ ด้วยเหตุนี้เขาเลยปฏิเสธการไปเที่ยวทริปสละโสด เพราะเขาไม่อยากเจอหน้าอิมราน แต่สุดท้ายคำว่าเพื่อนมันก็ตัดกันไม่ขาด หลังจากคิดทบทวนอยู่นาน ในที่สุดอาจุนก็ตกลงเข้าร่วมทริปหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ออกเดินทางไปสเปน เมื่ออาจุนและอิมรานได้เจอกัน พวกเขาก็เข้าไปทักทายตามปกติ ส่วนทางด้านกาบีก็คอยเป็นตัวกลาง สร้างบรรยากาศให้สนุก แต่อาจุนก็ทำให้เพื่อนๆเซ็ง เพราะเขามักจะแยกตัวไปทำงาน ส่วนทางด้านอิมรานก็ทำเนียน ชวนกาบีไปดูงานศิลปะ ซึ่งความจริงแล้วพ่อของเขาเป็นจิตรกร อิมรานเลยหวังว่าจะได้เจอพ่อที่แกลเลอรี่แสดงงานศิลป์ แต่พอไปถึงอิมรานก็ได้เห็นแค่ผลงานของพ่อเท่านั้นเช้าวันต่อมา พวกเขาไปเช่ารถสำหรับเดินทาง ซึ่งอิมรานก็งอแงอยากได้รถเปิดประทุนสุดเจ๋ง แต่เพื่อนก็ปฏิเสธ เพราะมันได้แค่ความเท่ แต่มันนั่งไม่สบายเท่ารถ เอส ยู วี หลังจากที่ได้รถ พวกเขาก็เริ่มออกเดินทาง ซึ่งทั้งสามก็เปิดเพลงฟัง และดื่มด่ำบรรยากาศอย่างสนุกสนาน แต่ไม่ทันไรอาจุนก็โทรศัพท์คุยงาน ที่หนักไปกว่านั้นคือ เขาจอดแวะพักข้างทาง เพื่อประชุมงานผ่าน video conference ซึ่งมันก็ทำให้กาบีและอิมรานเซ็งๆ ที่อาจุนไม่ได้เต็มที่กับทริปนี้ และหลังจากประชุมเสร็จไปได้ไม่ทันไร อาจุนก็โทรคุยงานต่ออีกเรื่อยๆ จนกาบีเหน็บแนมเพื่อนไปว่า ใครก็ได้โยนโทรศัพท์เขาทิ้งหน่อยทางด้านอิมรานที่ได้ยินแบบนั้นก็ดันทำจริงๆ ซึ่งมันก็ทำให้อาจุนไม่พอใจมากๆ เพราะสายนั้นเป็นสายสำคัญ อาจุนเลยด่าอิมรานว่าไม่รู้จักโต ทำอะไรไม่คิด นอกจากนี้อาจุนยังพูดอีกว่าที่นายโยนโทรศัพท์ทิ้ง ฉันไม่ตลก และที่นายมายุ่งกับแฟนฉัน มันก็ไม่ตลกทางด้านอิมรานเมื่อได้ยินอาจุนพูดถึงเรื่องนี้ก็ไม่ค่อยพอใจ เพราะเรื่องมันก็ผ่านมานานแล้ว อีกอย่างอิมรานก็ขอโทษไปหลายครั้งแล้วด้วย แต่ก็อาจจะเป็นเพราะอิมรานเป็นคนชิลๆติดตลก อาจุนเลยไม่รู้สึกถึงความจริงใจในคำขอโทษ จากนั้นไม่นานพวกเขาก็เดินทางมาถึงเมืองที่กาบีเป็นคนเลือก หลังจากที่ได้เห็นบ้านพักสุดหรูและได้เห็นวิวทะเลอันสวยงาม บรรยากาศในทริปนี้ก็เริ่มดีขึ้นมาบ้าง ทางด้านอาจุนก็ยังคงเอาแต่ทำงาน แม้เพื่อนๆจะลงเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนาน แต่อาจุนก็เอาโน้ตบุ๊กมานั่งทำงานที่ชายหาดแต่ทันใดนั้นก็มีสิ่งหนึ่งที่สามารถดึงอาจุนออกจากงานได้ ซึ่งก็คือสาวสวย เขามองเธออยู่ห่างๆอย่างไม่ละสายตา จนเพื่อนๆเข้ามาเห็น อิมรานเลยแกล้งอาจุน ด้วยการปาดหน้าเข้าไปจีบสาวสวยคนนั้น แต่หลังจากนั้นไม่นาน เธอก็หนีกลับไปสำหรับกิจกรรมผาดโผนที่กาบีเป็นคนเลือกก็คือการดำน้ำ ซึ่งกาบีก็รู้ดีว่าอาจุนว่ายน้ำไม่เป็น แถมยังเป็นคนกลัวน้ำ เขาเลยอยากให้เพื่อนได้ทำสิ่งที่มันท้าทาย เพื่อเอาชนะความกลัวให้ได้ ซึ่งในตอนแรกอาจุนก็ไม่ค่อยอยากทำ แต่พอเขาได้รู้ว่าสาวสวยที่เขาเจอก่อนหน้านี้ เป็นครูสอนดำน้ำ ความรู้สึกกลัวก็เริ่มหายไปทีละน้อย โดยครูสอนดำน้ำสาวสวยคนนี้มีชื่อว่าเลล่าสำหรับการสอนเลล่าก็ต้องโฟกัสคนว่ายน้ำไม่เป็นอย่างอาจุนเป็นพิเศษ ซึ่งความใกล้ชิดมันก็ทำให้อาจุนรู้สึกหวั่นไหว หลังจากที่สอนเสร็จ สามหนุ่มก็ชวนเลล่ามาดื่ม ซึ่งอาจุนก็แอบมองเธอตลอด และเธอก็น่าจะรู้ตัว วันต่อมาเมื่อถึงเวลาที่ต้องดำน้ำ อาจุนก็มีสีหน้าเป็นกังวลอย่างเห็นได้ชัด แต่เมื่อเขาได้ลงไปเห็นความสวยงามใต้ท้องทะเล เขาก็เพลิดเพลินจนลืมความกลัวเมื่อขึ้นมาบนเรือ อาจุนก็ถึงกับร้องไห้ออกมา ซึ่งมันก็เป็นน้ำตาแห่งความสุขที่เขาได้ทำในสิ่งที่น่าอัศจรรย์นี้ สิ่งที่เขาคงไม่มีวันได้ทำหากไม่ได้มาทริปกับเพื่อนๆ ในคืนนั้น กาบีวิดีโอคอลไปเล่าความสนุกของการดำน้ำให้นาตาชาฟัง แต่ทันใดนั้นเลล่าก็เข้ามาเพื่อขอเข้าห้องน้ำ ซึ่งกาบีก็เรียกให้เธอเข้ามาทักทายนาตาชา แต่หลังจากนั้นนาตาชาก็แสดงออกอย่างชัดเจนว่าไม่พอใจ กาบีเลยอธิบายให้เธอฟังว่าเลล่าเป็นแค่ครูสอนดำน้ำไม่มีอะไรเกินเลยแน่นอน แต่ไม่ว่าเขาจะพูดยังไงนาตาชาก็ไม่ฟัง และเธอก็ได้ทำตัวงี่เง่าใส่กาบีในมื้อค่ำของพวกเขา หนุ่มๆได้ชวนเลล่าไปร่วมทริปต่อด้วยกัน แต่เธอก็ปฏิเสธ เนื่องจากเธอนัดกับเพื่อนไว้แล้ว ว่าจะไปร่วมงานเทศกาลปามะเขือเทศ หนุ่มๆที่ได้รู้แบบนั้นก็เลยเปลี่ยนแผนไปร่วมงานเทศกาลนี้ด้วย เช้าวันต่อมากาบีได้ไปเช่ารถคันใหม่มาใช้ เป็นรถเปิดประทุนสุดเท่ โดนใจอิมรานเอามากๆ ซึ่งในระหว่างทางพวกเขาก็ร้องเพลงและพูดคุยกันสนุกสนาน ทันใดนั้นนาตาชาก็โทรมาขอโทษกาบีที่เมื่อคืนทำตัวงี่เง่า แต่ความจริงแล้วเธอไม่ได้จะขอโทษ แต่เธอโทรมาเพื่อหลอกถามที่พักที่กาบีกำลังจะไปหลังจากนั้นไม่นาน พวกเขาก็เดินทางไปถึง ซึ่งก็มีเพื่อนของเลล่ามารอต้อนรับ เธอมีชื่อว่านูเรีย ทางด้านอิมราน เมื่อได้เห็นเพื่อนสุดสวยของเลล่า เขาก็เข้าไปจีบทันที หลังจากนั้นพวกเขาก็ไปร่วมงานเทศกาลปามะเขือเทศกันอย่างสนุกสนาน และก็ดูเหมือนว่าอาจุนและเลล่าจะเริ่มมีใจให้กัน หลังจากเที่ยวเล่นจนหนำใจ พวกเขาก็เดินกลับมาที่โรงแรม ซึ่งอาจุนก็บอกให้เลล่าเอามะเขือเทศที่เหลือไปแกล้งกาบี ทางด้านกาบีเลยแกล้งเธอคืน แต่นาตาชาก็ดันเข้ามาเห็นพอดี มันเลยยิ่งทำให้ทริปนี้ส่อแววจะจบล่ม ในระหว่างที่กาบีและนาตาชามีปากเสียงกัน อิมรานก็ได้เข้าไปชวนทานมื้อค่ำตามมารยาท แต่นาตาชาดันตอบตกลง ซึ่งกาบีก็กังวลว่านาตาชาจะทำให้ทุกคนอึดอัด หรืออาจเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น หลังจากนั้น อิมรานก็เอาข่าวร้ายนี้ไปบอกกับทุกคน แล้วก็เตือนเลล่าให้รู้ตัวว่าเธอกำลังถูกเกลียดขี้หน้า หลังจากพูดเสร็จ อิมรานก็ทำตัวเกรียนๆไปเคาะประตูขออาบน้ำกับนูเรีย ซึ่งเธอก็เดินเปิดให้อิมรานซะอย่างนั้นหลังจากนั้นทุกคนก็มาทานมื้อค่ำด้วยกัน ทางด้านอิมรานก็ชวนให้นาตาชาอยู่เที่ยวต่อด้วยกัน ซึ่งก็แน่นอนว่าเป็นการชวนตามมารยาท ยังดีที่ในครั้งนี้นาตาชาปฏิเสธ โดยเธอบอกว่าอยากให้หนุ่มๆเที่ยวทริปสละโสดให้เต็มที่ หลังทานอาหารเสร็จ อิมรานก็ไล่ให้อาจุนกับเลล่าไปเดินเล่นข้างนอกสัก สองสาม ชั่วโมง เนื่องจากเขาอยากอยู่สองต่อสองกับนูเรีย มันเลยทำให้อาจุนได้มีโอกาสพูดคุย และทำความรู้จักเลล่าให้มากขึ้น ซึ่งอาจุนก็ได้ถามเธอว่าคิดยังไง กับผู้ชายที่มุ่งมั่นหาเงินเพื่อสร้างอนาคต จนไม่ค่อยมีเวลาให้ ทางด้านเลล่าก็ตอบว่าผู้ชายที่สนแต่เรื่องพวกนั้นเป็นคนน่าเบื่อ เมื่ออาจุนได้ยินแบบนั้น เขาเลยเล่ามุมมองของผู้ชายน่าเบื่อให้ฟังว่า หลังจากที่พ่อจากไป โดยทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้ เขาก็ได้เรียนรู้ว่าโลกหมุนรอบเงิน และเงินคือความสุข เลล่าเลยถามว่ามันคือความสุขจริงๆหรอ คุณเคยร้องไห้ด้วยความดีใจ เวลาที่ได้เงินเยอะๆไหม ทางด้านอาจุนพอได้ฟังที่เลล่าพูด มันก็ทำให้เขาหลุดจากกรอบความคิดเดิมๆได้เช้าวันต่อมา สามหนุ่มก็ต้องโบกมือลาเลล่าเพื่อเดินทางต่อตามแผนเดิม ซึ่งทั้งอาจุนและเลล่าก็เศร้ากับการจากลานี้อย่างบอกไม่ถูก ส่วนทางด้านนาตาชาก็จะเดินทางกลับโดยเครื่องบิน ซึ่งเธอก็ขอติดรถไปที่สนามบินด้วย แต่หลังจากที่เดินทางไปได้สักพัก เลล่าก็ขี่มอไซค์ตามมาจูบอาจุน เพราะเธอไม่อยากเสียใจไปตลอดชีวิต หากไม่ได้ทำตามที่ใจต้องการหลังจากนั้นพวกเขาก็ออกเดินทางกันต่อ ซึ่งพวกเขาก็ทำได้แต่รอเวลาให้ไปถึงที่สนามบินเร็วๆ จะได้สนุกกันต่ออย่างเต็มที่ แต่อยู่ดีๆ นาตาชาก็ขอขับ ซึ่งเธอก็ขับช้ามากๆ อย่างกับตั้งใจให้ตัวเองตกเครื่อง แต่ยังดีที่สุดท้ายแล้วก็ไปทัน ซึ่งในระหว่างที่กาบีเดินไปส่งนาตาชา อาจุนก็คุยกับอิมรานว่าเขาเป็นห่วงเพื่อน เพราะตลอดเวลาที่กาบีอยู่กับคู่มั่น อาจุนไม่รับรู้ได้ถึงความสุขของกาบีเลยสักนิด ซึ่งอาจุนก็กลัวว่าหากแต่งงานกันไป แล้วมันจะสายเกินแก้ เขาจึงจะคุยกับเพื่อนให้คิดทบทวนดูอีกครั้ง แต่เรื่องแบบนี้มันก็พูดยาก อาจุนเลยขอให้อิมรานมาช่วยๆกันพูด แต่อิมรานก็ปฏิเสธ เพราะเขาไม่อยากกินเพชรดีกรี พอออกเดินทางต่อ เขาเลยทำทีเป็นเขียนไดอารี่เพื่อกลบเกลื่อน ซึ่งมันก็ผิดวิสัยคนอย่างอิมรานจนเพื่อนๆสงสัย กาบีเลยชวนเล่นเกมเพื่อทดสอบอะไรบางอย่าง โดยกาบีจะพูดมาคำหนึ่ง ส่วนทางด้านอิมรานก็จะต้องพูดอีกคำที่เกี่ยวข้องกันทันที โดยไม่ต้องคิดอะไร รถ ถนน มุมไบ รถติด หัวใจ ความรัก ทั้งสองผลัดกันพูดไปเรื่อยๆ แต่พอมาถึงคำว่าพ่อ อิมรานก็หยุดชะงักไปสักพัก แล้วก็รีบพูดต่อว่าแม่ เพื่อกลบเกลื่อนเรื่องในใจ แต่มันก็ไม่ทัน ในตอนนี้เพื่อนๆจึงได้รู้แล้วว่า อิมรานกำลังมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของพ่อ ในคืนนั้นอิมรานก็ยังคงทำตัวยุ่งๆเพราะไม่อยากคุยเรื่องเครียดๆทางด้านอาจุนก็เป็นห่วงเพื่อนมากๆเขาเลยตัดสินใจพูดกับกาบีเพื่อให้เขาคิดเรื่องการแต่งงานใหม่แต่กาบีก็ยืนยันว่าเขามีความสุขและเขาก็คิดรอบคอบดีแล้วหลังจากที่ออกเดินทางต่อไปได้ไม่นานพวกเขาก็มาถึงสถานที่สำหรับทำกิจกรรมผาดโผนโดยกิจกรรมนี้อาจุนเป็นคนเลือกซึ่งมันก็คือการกระโดดร่มและคนที่มีปัญหากับกิจกรรมนี้มากที่สุดก็คืออิมรานเนื่องจากเขาเป็นคนที่กลัวความสูงมากๆและก็แน่นอนว่าก่อนที่จะไปทำเรื่องเสี่ยงตายแบบนี้มันก็ต้องมีการฝึกซ้อมซะก่อนซึ่งครูฝึกก็ไม่ได้เป็นสาวสวยเหมือนเลล่าแต่เป็นชายฉกรรจ์สุดโหดที่ทำการฝึกซ้อมให้อย่างไม่ปราณีหลังจากนั้นไม่นานก็ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องดิ่งพสุธาซึ่งอิมรานก็กลัวมากๆจนหายซ่าไปเลยและเมื่อถึงจุดโดดอิมรานก็ขอให้ครูฝึกผลักเขาลงไปซึ่งในตอนแรกเขาก็ร้องแหกปากแต่หลังจากนั้นความรู้สึกที่น่าอัศจรรย์ก็ทำให้เขาหายกลัวจากนั้นอิมรานก็ร่อนเข้าไปหาเพื่อนๆแล้วก็ปล่อยตัวให้เป็นอิสระซึ่งพวกเขาก็อยู่สูงจากพื้นจนความกังวลและความเศร้าขึ้นมาไม่ถึงพวกเขายิ้มอย่างมีความสุขไปด้วยกันและเมื่อลงถึงพื้นได้อย่างปลอดภัยทั้งสามก็เข้ามากอดกันเพื่อฉลองให้กับตัวเองในคืนนั้นหลังจากที่ดื่มจนเมาได้ที่พวกเขาก็ไปแกล้งคนเหมือนอย่างเคยแต่ในครั้งนี้คนที่ถูกแกล้งดันสวนกลับจนทำให้เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทและสามทหารเสือสุดซ่าก็ต้องมาลงเอยในคุกพวกเขาเลยจะติดต่อให้เลล่ามาช่วยประกันตัวแต่ก็ดันติดต่อไม่ได้อิมรานจึงต้องบอกความจริงกับทุกคนว่าพ่อแท้ๆของเขาอยู่ที่นี่ซึ่งหลังจากนั้นเขาก็ติดต่อไปหาพ่อเพื่อให้มาช่วยและหลังจากที่ประกันตัวเสร็จเรียบร้อยพ่อก็ชวนให้ทั้งสามไปแวะพักดื่มกาแฟที่บ้านของเขาทางด้านอาจุนและกาบีก็ปลีกตัวออกไปเพื่อให้พ่อลูกได้คุยกันซึ่งก็แน่นอนว่าอิมรานมาเพื่อถามว่าทำไมพ่อทิ้งลูกไปโดยไม่เคยติดต่อกลับมาเลยทางด้านพ่อก็ตอบตามความจริงว่าในตอนนั้นเขาพลาดมีลูกโดยไม่พร้อมโดยเขาฝันอยากเป็นศิลปินวาดรูปและเพื่อให้ได้ทำตามฝันเขาจึงต้องทิ้งลูกไปทางด้านอิมรานไม่ได้รู้ความจริงที่น่าปวดใจนี้เขาก็เข้าใจสิ่งที่แม่เตือนและเข้าใจความหวังดีของแม่ที่ปิดบังเรื่องนี้มาโดยตลอดแต่ก็ยังดีที่ในช่วงเวลาน่าเศร้านี้อิมรานยังมีเพื่อนอยู่เคียงข้างซึ่งมันก็ทำให้เขามีกำลังใจที่จะใช้ชีวิตต่อหลังจากที่เดินทางมาถึงสถานที่ทำกิจกรรมสุดท้ายอิมรานก็ติดต่อให้เลล่ามาหาเพื่อเซอร์ไพรส์อาจุนซึ่งพวกเขาก็ออกไปทานข้าวด้วยกันและกำลังจะไปช้อปปิ้งกันต่อแต่กาบีก็บอกว่าจะกลับไปนอนพักที่โรงแรมซึ่งมันก็ผิดปกติมากสำหรับคนร่าเริงชอบเที่ยวอย่างกาบีอาจุนเลยทำการทดสอบเหมือนอย่างที่กาบีเคยทำกับอิมรานดำกลางคืนทะเลเค็มงานเงินแต่งงานเอ่มครอบครัวซึ่งการที่เขาตอบติดขัดในคำว่าแต่งงานมันก็ทำให้เพื่อนๆรู้ว่าเขาเริ่มลังเล ทางด้านกาบีก็เลยยอมรับว่าใช่ เขากลัวว่าถ้าแต่งงานไปแล้วนาตาชาจะบงการชีวิตเขาจนไม่มีอิสระและไม่มีความสุข นอกจากนี้กาบียังบอกเพื่อนอีกว่าเขาไม่ได้ขอแต่งงาน มันเป็นความเข้าใจผิดของนาตาชา ทางด้านอาจุนไม่ได้ฟังเรื่องทั้งหมด เขาก็พอจะรู้ว่าที่กาบีอยากให้เพื่อนๆมาร่วมทริปนี้ ก็เป็นเพราะในใจลึกๆ เขาก็อยากให้เพื่อนๆมาบอกให้เขายกเลิกงานแต่ง และให้รักตัวเองบ้าง ไม่ใช่เอาแต่สนใจความรู้สึกของคนอื่นแบบนี้สำหรับกิจกรรมผาดโผนที่อิมรานเลือกก็คือการวิ่งหนีวัวกระทิง ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่เสี่ยงตายมากที่สุด เพราะมันไม่มีคนสอน ไม่มีการฝึกซ้อม แต่สุดท้ายพวกเขาก็ยอมทำ โดยพวกเขามีข้อตกลงกันว่าถ้ารอดชีวิตไปได้ อาจุนจะทิ้งงานไปเที่ยวต่อกับเลล่า ทางด้านอิมรานก็จะตีพิมพ์กลอนที่เขาแต่งไว้ ส่วนกาบีก็จะไปขอยกเลิกงานแต่งหลังจากนั้นไม่นานวัวกระทิงก็วิ่งไล่พวกเขา ซึ่งกาบีและอิมรานก็สามารถวิ่งหนีไปหลบที่ข้างทางได้ แต่อาจุนก็เดินวิ่งไปสะดุดคนที่ล้มอยู่ก่อนหน้า แต่ก็ยังดีที่เขากระโจนหลบไปได้ทัน หลายเดือนต่อมาทั้งสามคนมาร่วมงานแต่ง ซึ่งเจ้าบ่าวและเจ้าสาวในงานนี้ก็คืออาจุนและเลล่า ในหนึ่งชีวิตของคนเรา หลายๆคนคงอยากใช้ชีวิตให้เป็นอิสระ ใช้ชีวิตไปกับสิ่งที่อยากทำ แต่การใช้ชีวิตแบบนั้นมันก็เป็นเรื่องยาก เพราะวิถีของคนส่วนใหญ่ หลายๆสิ่งขับเคลื่อนด้วยเงิน ผู้คนจึงใช้เวลาชีวิตเกือบทั้งหมดไปกับการทำงาน อีกทั้งในวันหนึ่งก็ต้องมีครอบครัว ต้องใช้ชีวิตเพื่อคนอื่น คนส่วนใหญ่จึงคิดว่าการใช้ชีวิตอิสระ สามารถทำได้ก็ต่อเมื่อชีวิตมีความมั่นคง หรือไม่ก็ต้องเป็นโสดเท่านั้น แต่ความจริงแล้วไม่ใช่เลย เราสามารถใช้ชีวิตแบบนั้นได้ตามที่เราเลือก ส่วนคนที่มีครอบครัวแล้ว ก็ขอแค่คู่ชีวิตของคุณมีความเข้าใจ และให้พื้นที่ส่วนตัวบ้าง คุณก็สามารถใช้ชีวิตอิสระได้เช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่นอน ถ้ามีโอกาสก็รีบคว้ามันไว้ สุดท้ายนี้แอดอยากถามทุกคนว่า ถ้ามีโอกาสสักครั้งในชีวิต คุณอยากทำกิจกรรมผาดโผนเสี่ยงตายอะไร ถ้าชอบกดไลค์ อยากดูคลิปต่อไปกดซับ เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ